สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราฟันออฟันใจ จะมานำเสนอเรื่องโรคในช่องปากและวิธีการป้องกันค่ะ รายชื่อสมาชิกมีดังต่อไปนี้
โรคฟันผุ ฟันผุคือผิวฟันเกิดเป็นจุดหรือว่ารูโหว่ ซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ อย่างแบคทีเรียในช่องปาก การดื่มน้ำหวานน้ำอัดลม การกินขนมขบเคี้ยวเป็นประจำ แล้วไม่รักษาสุขภาพฟันให้ดี หากไม่ได้รับการรักษาอาการก็จะลึกลามลงไปถึงรากฟัน ซึ่งจะสร้างความเจ็บปวด และเสี่ยงต่อการติดเชื้อและการเสียฟันซี่นั้นตลอดไป
เหตุของฟันผุ หนึ่ง การก่อตัวของคราบแบคทีเรียบนผิวฟัน ปากเป็นแหล่งที่อยู่ของแบคทีเรียหลากหลายชนิด เวลาที่รับประทานอาหาร ขนม หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเข้าไปแล้ว น้ำตาลยังคงตกค้างอยู่ที่ผิวฟัน แบคทีเรียเหล่านั้นจะเข้าไปจับกับน้ำตาลจนเกิดคราบเหนียวเคลือบอยู่ที่ฟัน หรือที่เรียกกันว่าคราบหินปูน สอง คราบหินปูนจู่โจม ในขั้นแรกกรดที่อยู่ในคราบหินปูนจะทำลายผิวฟันส่วนที่แข็งและอยู่ชั้นนอก เมื่อเกิดรูหรือช่องว่างที่ผิวฟันชั้นนอก แบคทีเรียจะสามารถเข้าไปยังผิวฟันชั้นในได้ ซึ่งเป็นผิวฟันชั้นที่มีพื้นผิวอ่อนกว่าและมีการต้านทานต่อกรดได้น้อยกว่าชั้นนอก สาม การทำลายผิวฟันอย่างต่อเนื่อง แบคทีเรียและกรดที่เกิดขึ้นจะกัดกร่อนเข้าไปทำลายผิวฟันในระดับลึกเข้าไปเรื่อยๆ อาจทำลายเข้าไปถึงโพรงประสาทฟัน ซึ่งเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทและหลอดเลือด จนทำให้เกิดอาการเสียวฟัน มีการบวมในบริเวณนั้น ปวดฟันอย่างรุนแรง หรือปวดฟันเวลากัดเคี้ยวอาหาร เป็นต้น
อาการและการป้องกัน พบจุดหรือรูสีน้ำตาลสีดำบริเวณผิวฟันแล้ว เกิดอาการปวดฟัน เสียวฟัน ปวดฟันมากเวลากัดหรือเคี้ยวอาหาร มีเวลารับประทานอาหารที่มีรสหวาน อาหารร้อนๆ หรืออาหารที่มีความเย็น ขมปาก ลมหายใจมีกลิ่นเหม็น ฟันเปลี่ยนสี หรือเป็นหนองได้ อาการฟันผุป้องกันอย่างไรให้ได้ผล หนึ่ง ดูแลรักษาสุขภาพช่องปากให้ดี ทำความสะอาดทั้งเหงือกและฟัน แปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์หลังการรับประทานอาหาร หรืออย่างน้อยต้องแปรงฟันวันละสองครั้ง ใช้น้ำยาบ้วนปาก สอง ลดหรืองดการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูง ขนมขบเคี้ยว ของหวาน เครื่องดื่มที่มีรสหวาน น้ำอัดลม หรือเลือกบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพฟันอย่าง ไม่เป็นผลไม้ที่มีแร่ธาตุและเกลือแร่ที่เป็นประโยชน์ และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือแอลกอฮอล์
โรคเหงือกเป็นโรคที่มีการอักเสบเกิดขึ้นที่เหงือก โดยผู้ป่วยอาจจะมีอาการเลือดออกขณะแปรงฟัน เหงือกบวม เหงือกอักเสบ หรือว่ามีกลิ่นลมหายใจที่ไม่พึงประสงค์ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการสะสมตัวของคราบพลัคหรือว่าคราบจุลินทรีย์บนผิวฟัน และหากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมอาจทำให้มีอาการรุนแรงจนสูญเสียฟันในที่สุดค่ะ
สาเหตุของโรคเหงือก โรคเหงือกมักเกิดจากคราบพลัคที่มีสะสมอยู่บริเวณรอยต่อของเหงือกและฟัน ซึ่งประกอบไปด้วยแบคทีเรียที่ทำให้เหงือกระคายเคือง และเกิดการอักเสบตามมา อย่างไรก็ตาม สามารถขจัดคราบพลัคออกไปได้ด้วยการแปรงฟันหรือใช้ไหมขัดฟัน แต่หากไม่สามารถขจัดคราบดังกล่าวออกไปได้หมดจด ก็อาจจะเกิดคราบหินปูนขึ้น ซึ่งต้องให้ทันตแพทย์ช่วยขูดหินปูนออกให้ นอกจากนี้โรคเหงือกอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอื่นๆได้ด้วยเช่น อายุ โดยโรคเหงือกมักพบในวัยผู้สูงอายุ เพศ ผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคเหงือกได้มากกว่าผู้ชาย พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น สูบบุหรี่ พักผ่อนไม่เพียงพอ รวมทั้งไม่แปรงฟันทันทีหลังรับประทานอาหาร เป็นต้น
อาการของโรคเหงือก อาการของโรคเหงือกอาจแบ่งได้เป็นสองระยะตามความรุนแรงของอาการดังนี้ หนึ่ง เหงือกอักเสบ เป็นอาการที่เกิดขึ้นในระยะแรกและมักส่งผลกระทบต่อผิวเหงือก โดยเฉพาะบริเวณรอยต่อของเหงือกและฟัน ผู้ป่วยอาจมีเลือดออกที่เหงือกขณะแปรงฟันหรือใช้ไหมขัดฟัน มีอาการกดเจ็บที่เหงือก เหงือกบวมแดง ทั้งนี้เหงือกอักเสบสามารถรักษาได้โดยการแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอเพื่อขจัดคราบแบคทีเรียและคราบพลัคบนผิวฟัน สอง โรคปริทันต์ เกิดขึ้นเมื่อภาวะเหงือกอักเสบไม่ได้รับการรักษา ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้อาจทำให้เกิดร่องลึกระหว่างเหงือกและรากฟัน รวมถึงอาจเกิดการสะสมของแบคทีเรียบริเวณนั้น จนเนื้อเยื่อและกระดูกขากรรไกรที่ยึดเหงือกและฟันเอาไว้ด้วยกันได้รับความเสียหายและทำให้สูญเสียฟันได้ในที่สุด
การป้องกันโรคเหงือก โดยทั่วไปอาจป้องกันโรคเหงือกได้ด้วยตนเองตามวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแปรงฟันวันละสองครั้ง อย่างน้อยครั้งละสองนาทีขึ้นไป โดยแปรงบริเวณฟันและรอยต่อระหว่างฟันและเหงือก โดยควรใช้แปรงสีฟันหัวเล็กที่มีขนแปรงนุ่ม และใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เป็นส่วนประกอบ นอกจากนี้ควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ สามถึงสี่ เดือน เพราะแปรงสีฟันเก่าจะมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดลดลง และอาจทำให้เหงือกเกิดการบาดเจ็บได้ สอง ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญอย่างเคร่งครัด หากต้องใช้เครื่องมือทำความสะอาดอย่างไหมขัดฟัน แปรงสำหรับซอกฟัน หรือเครื่องมืออื่นๆ สาม ดื่มน้ำในปริมาณที่มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังรับประทานอาหาร เพราะอาจช่วยขจัดเศษอาหารตามซอกฟัน และช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดคราบพลัคที่ฟันได้ สี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยหลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยว อาหารขยะ อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อย หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างมื้ออาหาร ห้า เข้าพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้ง หก งดสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่อาจทำให้ช่องปากเกิดการระคายเคืองและทำให้เกิดโรคต่างๆในช่องปากได้ เจ็ด หากเป็นโรคสุดท้าย ควรควบคุมน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะ โดยระดับน้ำตาลในเลือดก่อนรับประทานอาหารหรือของว่าง ควรอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และหลังรับประทานอาหาร สอง ชั่วโมง ควรต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ
โรคแผลในปาก แผลในปากเป็นอาการที่พบได้ทั่วไป เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ อย่างการกัดริมฝีปาก แผลจากการรับประทานของร้อน โรคเชื้อราในปาก หรือแม้แต่การละเลยสุขอนามัยในช่องปาก แผลในปากอาจทำให้รู้สึกระคายเคืองเมื่อรับประทานอาหารรสจัดและรู้สึกเจ็บขณะแปรงฟัน เคี้ยวอาหาร โดยปกติแผลในปากสามารถหายเองได้ แต่การใช้ยาร่วมกับการดูแลตนเองก็จะช่วยให้แผลสมานได้เร็วขึ้นค่ะ
อาการของแผลในปาก อาการของแผลในปาก แผลในปากอาจเกิดขึ้นเพียงจุดเดียวหรือหลายจุดพร้อมกันได้ จะรู้สึกเจ็บเมื่อสัมผัส ซึ่งอาจเป็นปัญหาในการแปรงฟันและการเคี้ยวอาหาร โดยเฉพาะเมื่อรับประทานอาหารรสจัดหรือของร้อน นอกจากนี้ ลักษณะอาการของแผลในปากอาจแบ่งได้ตามขนาดและชนิดดังนี้ หนึ่ง แผลขนาดเล็ก แผลในปากขนาดเล็กเป็นชนิดที่พบได้บ่อยมากที่สุด โดยแผลจะมีลักษณะเป็นวงกลมหรือวงรีขนาดเล็ก สามารถหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สอง แผลขนาดใหญ่ แผลในปากขนาดใหญ่มักพบได้น้อย มีลักษณะเป็นวงกลมและวงรีขนาดใหญ่ และลึกเกินกว่าแผลขนาดเล็ก ขอบแผลชัดเจน แต่เมื่อแผลมีขนาดใหญ่มาก ขอบของแผลอาจมีลักษณะที่เปลี่ยนไป เมื่อสัมผัสจะรู้สึกเจ็บมาก โดยอาจใช้เวลาราว หก สัปดาห์ในการรักษา และอาจทิ้งรอยแผลเป็นไว้ สาม แผลเฮอร์ปิติฟอร์ม เป็นแผลที่พบได้ยาก ขนาดเล็กและมีจำนวนมาก ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อย จุด และอาจจะขยายรวมกันจนกลายเป็นแผลใหญ่แผลเดียว มีลักษณะขอบแผลที่ไม่แน่นอน สามารถหายได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยไม่มีการทิ้งรอยแผลเป็น โดยแผลในปากชนิดนี้ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเริม
สาเหตุของแผลในปาก ในปัจจุบันยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเกิดแผลในปากได้อย่างชัดเจน แต่พบว่ามีหลายปัจจัยที่อาจทำให้เกิดแผลในปากได้ดังนี้ หนึ่ง การระคายเคืองในช่องปาก แผลในปากนั้นอาจเกิดจากการระคายเคืองในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันแรงเกินไป การเสียดสีกับลวดจัดฟัน แผลจากอุบัติเหตุ แผลทันตกรรม กัดปากหรือกระพุ้งแก้ม การใช้ยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากที่ผสมสารเพิ่มฟอง อาการไวต่ออาหารบางชนิด เช่น ถั่ว ไข่ ช็อกโกแลต กาแฟ หรืออาหารรสจัดและอาหารที่มีกรด สอง การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและอารมณ์จะส่งผลให้เกิดแผลในปากได้ เช่น การขาดสารอาหาร โดยเฉพาะธาตุเหล็ก ความเครียด เป็นต้น สาม เชื้อโรคในช่องปาก เชื้อโรคในช่องปากและการติดเชื้ออาจส่งผลให้เกิดแผลในปากได้ เช่น เชื้อไพโลไร ซึ่งเป็นเชื้อชนิดเดียวกันที่ทำให้เกิดแผลในทางเดินอาหาร โรคเริม เชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์ โรคเชื้อราในปาก สี่ เกิดจากโรคและสุขภาวะ แผลในปากอาจเป็นสัญญาณหรืออาการของโรค เช่น โรคเบาหวาน โรคแพ้กลูเตน ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคมะเร็งช่องปาก เป็นต้น นอกจากนี้ ผู้ที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นและผู้ใหญ่ตอนต้นอาจเกิดอาการแผลในปากได้บ่อยกว่าคนกลุ่มอื่น โดยจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย แผลในปากนั้นอาจส่งต่อผ่านพันธุกรรม หรือเกิดจากปัจจัยร่วมในครอบครัว อย่างสภาพแวดล้อม หรืออาหารที่รับประทานร่วมกันในครัวเรือน
การป้องกันแผลในปาก การป้องกันการเกิดแผลในปาก เนื่องจากสาเหตุในการเกิดแผลในปากนั้นยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด จึงไม่สามารถป้องกันได้ แต่อาจลดปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดแผลในปากได้ดังนี้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แปรงฟันอย่างเบามือ ระมัดระวังขณะเคี้ยวอาหาร รักษาความสะอาดช่องปากอยู่เสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด เพื่อนๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าโรคในช่องปากที่สามารถพบได้บ่อยมีอะไรบ้าง และวิธีป้องกันสามารถทำได้อย่างไร ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมหมั่นแปรงฟันและดูแลสุขภาพช่องปากด้วยนะคะ กลุ่มฟันออฟันใจขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆรับชมแล้วได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กลุ่มเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ